น้องเป็นไงบ้าง
ก็ แพ้มา
รู้รู้ตัวไหมว่า ก่อนขึ้นยกสี่เราประมาณกลางยกสี่เราราคาเราได้เปรียบไปไกลถึงยี่สิบช่วงตัวเลย
ก็รู้ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับยกยกยกสี่ยกห้าครับน้อง
ก็ออกมาพลาดนิดนึงครับ
พลาดตรงไหนน้อง
พลาดล้มครับ
ล้ม แล้วเสียงเชียร์บรรยากาศก็รอเหมือนจะรอเขานะมีมีส่วนไหมตรงนี้น้องคิดว่า
ครับผม ก็มี
มีส่วน เป็นไงรวมๆมันยากง่ายยังไงครับบนเวทีวันนี้ครับ
ก็ยากอยู่ครับพอสมควรครับ
เขาเขามาเป็นยังไงบ้างน้อง
แข็งแรงมากครับ
แข็งแรงอาวุธไหนเลยที่ที่สร้างความหนักใจให้กับเรามากที่สุดครับ
ก็มีแข้งกับหมัดครับ
แข้งกับหมัด หมดหมดยกห้าเรามั่นใจไหมว่าว่าเราก็น่าจะ
ครับผม
ชัดเจนกว่าเขา
ก็มั่นใจอยู่ครับ
อืมพอตัดผลตัดสินออกมาแบบนี้เป็นไงความรู้สึกเราตอนนี้
ก็
เสียดายนะ
ครับ
มีอาชีพไหมน้องเมื่อกี้
ก็มีสี่ห้าหมื่นนะ
อืมสี่ห้าหมื่นเสียดายน้อง
ก่อนหน้านี้นี่เคยเจอเขามาก่อนไหม
เคย
ไฟต์นั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็จะน็อกครับ
ชนะน็อกยกไหน
ยกสอง
ยกสอง ไฟต์นี้เขามาดีกว่าใช่ไหม
ก็ครับ
ไฟต์ที่แล้วต่อยน้ำหนักเท่าไหร่แต่ตอนที่เจอ
ก็ร้อยหกก็เจ็ดครับสองร้อยปอนด์เนี่ย
อืมวันนี้ต่อยเท่ากัน
ครับ
มีโอกาสรีรันกันฟากสามไหมน้อง
ก็ผมก็ได้อยู่ครับ
อยากไหมอยากไหมความรู้สึกเรา
ยากครับยาก
เดชพระจันทร์แพ้มากี่ไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์แล้ว ฝากถึง เอฟ ซี นะครับ วันนี้ยังแจ้งเกิดมาได้
ก็ฝากทุกคนนะครับผมวันนี้เต็มที่เลยครับ ก็น่าหน่อยครับ ด้วยครับ
เดี๋ยวน้องเป็นกำลังใจให้น้องและทีมงานทุกคนครับผม